ศาสนาพราหมณ์ที่เกี่ยวเนื่องพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ โดยนำพืชผลที่ได้จากการเก็บเกี่ยวมาเป็นเครื่องสักการะ อีกทั้งยังถือเป็นพิธีขึ้นปีใหม่ของพราหมณ์ด้วย สำหรับปีนี้กำหนดพิธีระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยภายหลังเสร็จสิ้นการประกอบพิธีแล้ว ได้พระราชทานเงินแก่หัวหน้าคณะพราหมณ์ผู้เป็นประธานในการประกอบพิธี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดเลย วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ประธานโครงการ To be Number One เสด็จไปยังโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา บ้านฟากนา ตำบลนาอาน อำเภอเมืองจังหวัดเลย ทรงเปิดชมรม To be Number One และทรงเปิดศูนย์เพื่อนใจรุ่น To be Number One Friend Corner ซึ่งจัดตั้งขึ้นภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาและพัฒนา อี คิว เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้บริการแก่นักเรียนในโรงเรียนและโรงเรียนในสมาชิกเครือข่าย โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาได้